ยังคลิปยังอยู่นะคือวันแรกที่มาปุ๊บมาจอดรถกระบะผมเดินไปหาโอ้ยยังไหว้สวยไหว้สวยยกมือไหว้โอ้โห อย่างนั้นเลยไหว้สวย
อ๋อแม่มาต่อย
กิริยาดีไหว้สวยหน้าตาดี
ทำดีมากเลยแม่มาต่อย
ช่วยนะช่วยพี่ยกของหน่อย ยกรถมอไซค์เพราะว่าเขามากับไอ้จ้างเขามาฮะจ้างเขามาส่ง
ค่ะมาดูนายโพธิพูดนะคะตอนนี้นะคะอยู่กับช่องแม่บุญถิ่นกกอก
เขาก็ยกคนเดียวไม่ได้ผมกับพี่เสือก็ไปช่วยยกให้
มาไม่ทัน
นะคะ
นะไปช่วยยกของให้
มาไม่ทัน อะไรเนาะอะไรเนาะ
ด่า
นะฮะ นั่นแหละแล้วก็ ช่วยดันช่องให้
อืม
สังเกตดูว่าใครมาใหม่ๆผมจะดันช่องให้ตลอดนะฮะ
ใช่ ใช่ นายดันให้จริง
ผมดันช่องให้มันก็บอกอุ้ยคนติดตามมึงไม่ถึง 5-6 คนหรอกมึงดันให้กูนะ ล่ะ
<laughs> อ๋อ
โอ้ยมันสตอนะผมดันให้มันได้เป็นพันเลยนะ
ค่ะ
ได้เป็นพันเลยนะฮะ
ได้ไลฟ์สดเนาะ
ใช่นะครับ ดันให้มันแล้วบางสิ่งบางอย่างผมก็สอนไป
อืม
นะสอนทำ YouTube นะครับ แล้วก็ยายยังคือผมก็ทำกับข้าวให้กินตลอด เมื่อก่อนก็จะมากินข้าวบ้านผมตลอดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มากินข้าวบ้านผมตลอดนะ แล้ว พอมาวันแล้วมีคลิปที่ผมเคยสัมภาษณ์เขาด้วยนะ เขาหายไปใช่ไหมเขากลับบ้านไปแล้วเขามาเดือนที่แล้วหรือว่ายังไง
อืม 2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนใช่ไหม 2 เดือนที่แล้วเขามาผมถามคำนี้เลย
อืม
เพราะว่าผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วไง
อืม
ผมถามว่า พี่ผมขอถามหน่อยผมจ่อกล้องนี้เลยนะ
อืมใช่เห็นอยู่นะ
พี่ออกไปพี่ยังทำคอนเทนต์ลุงอยู่ไหมทำอยู่เขาบอกงี้
อืม
เขาก็จะแฮชแท็กลุงพลป้าแตนตลอด และผมเจาะตรงๆเลยแล้วพี่จะ ทรยศหักหลังหรือว่าพี่จะ ไปอยู่ข้างโน้นไหม
อืม
ไม่มีทางพี่ไม่มีทางนี้ละคุณพี่ไม่มีทางนี้คลิปผมยังมีอยู่นะ
อืม
เฮ้ยคลิปนั้นยังอยู่อยู่เลยนะ
ไม่มีทาง
นี่ก็คือนายภูนะ
ทำอย่างนั้น
ไม่มีทางมันพูดออกจากปากของมันเองเลยนะ
คะพูดถึงยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ออกจากบ้านลุงไป
เออ บอก
มันไม่มี
นะคะ
ยืนยันเลย
ทางเนรคุณมันบอกงี้
ใช่พี่ก็ยืนอยู่ข้างๆพี่ยืนอยู่
ค่ะ
ผมเนี่ยสัมภาษณ์มันเลยนะผมไม่อยากจะเชื่อผมไม่อยาก
พี่ยอผู้หญิงนะคะออก
พี่ได้ยิน
จะเชื่อหูผมเนี่ยคลิปผมเปิดดูอีกแล้ว
จากบ้านลุงไปนะคะ
พี่ยืนอยู่บ้านน้องตุมตามพี่ได้ยินอยู่อืม
ผมเปิดดูซ้ำคลิปเดิมเฮ้ยมันพูดอย่างนั้นจริงๆนี่หว่าเอ้ย
อืม อืม
มันบอกว่าไม่มีทางจะเนรคุณ
FC ก็ลองเข้าไปดูได้เนาะ
อืม
โอ้เฮ้ย
อืม
คลิปของนายโพธินะคะ
แปลกเฮ้ย
อืม
ลอง search หาดูในช่องของผมนะ
อืม
มันจะมีอยู่ไม่รู้ผมตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
แต่ต้องอยู่ในช่องนายโพธินะคะ
ค่ะอยู่ในช่องนายโพธิได้อยู่นะคะ
น่าจะคำว่าน่ายืนยัน จุดๆไม่มีทาง ไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วมั้ง
อื
นะ
ม
อืม
ก็
แต่พอมา
ยังไงก็ฝาก FC
เป็นความคิดเห็น
วันนี้
เข้าไปดูนะคะ
ของนายโพธินะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับ
อืม
ก็มี
นายโพธิขอบคุณค่ะ
แกก็มีประเด็นร้อนที่จะมาเล่านะคะ
พอมาวันนี้แปลกเลย
ให้ยูทูบเบอร์ช่องที่เคยัมาอยู่บ้านลุงแล้วกลับไปนะคะแล้วก็ไปพูดแบบ
ม นไปแบบสิ้นเชิงเลยอะ นะ มันไปแบบเปิดดากอาลาดเลยอะ
เสียหายกับ
แล้วก็ด่าเต็มที่ด่าทุกคนด้วย
ฝ่ายทาง ยูทูบเบอร์แล้วก็ฝ่ายไม่รู้นะคะ
นะ ด่าทุกคนด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมันด่าอย่างเช่นคำว่าเป็นยูทูบเบอร์ออนขอทาน
ขอทาน
ซึ่ง มันก็ยิ่งกว่าขอทานอีกนะ มันก็ยิ่งกว่าขอทานอีกนะสำหรับผมนะ
อืม
จำได้ไหมบ้านที่มันซื้อ
อืม
จำได้ไหม
อืม
จำได้
ที่มันซื้อบ้านแล้วพวกเราช่วยกันยกนะ
ค่
ค่ะ
มัน
ะ
ค่ะค่ะ
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ 40,000
อ๋อรู้แล้วค่ะรู้แล้ว
40,000
ซื้อมา 40,000
ยูทูบเบอร์ท่านไหนนะคะ FC คงฟังออกนะ
มันซื้อมาในราคา 40,000 มันบอกว่า
ฟังออกนะคะเดาได้นะคะ
มันอยากได้ร้านเอาไปทำอะไรเอาไปขายของ
ค่ะ
มันบอกว่าจะเปิดร้านขายของอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
ค่ะ
มันจะสร้างเพราะว่ามันทำ YouTube แล้ว รายได้มันยังไม่มีมันต้องขายของไปด้วยมันถึงจะอยู่ได้
สวัสดีค่ะน้องมิยุกิ
ค่ะ
นะมันก็ลงทุน นะมันก็ลงทุน ซื้อร้านมาเพื่อจะมาขายของ แล้วมันซื้อร้านปุ๊บมันก็เงินมันก็ไม่มีมันก็ทยอยขายนาฬิกาขายแหวนขายทองของมันที่มันมีอยู่น่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
พอมันขายหมดมันก็ยังไม่เปิดร้านอีกมันกินจนหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
นะมันกินจนหมดแล้ว ตอนแรกอะ
เอาใส่เม็ด
มันพอมันกินหมดแล้วเงินมันอะมันก็เลยท้อมันก็เลยตัดพ้อในชีวิต บอกไม่มีเงินจะอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่มีเงินจะอยู่แล้วจะขายบ้าน
ค่ะ
แล้วไปหาทำงาน
ค่ะ
มันซื้อบ้านมาแล้วมันขายบ้านเชื่อไหม
อืม
มันขายบ้านแล้วมันไปขออยู่กับเจ้าของบ้านเขาอีก
อืม
มันเห็นไหมเขาขายไปแล้วนะบ้านอะ
ค่ะ
ขายแล้วแต่ขอเขาอยู่ฟรี
อืม
มีที่ไหนมึงนี่ยิ่งกว่าขอทานอีกมึงขอเขาเห็นเห็นเลยเนี่ย
<chuckles> จ้ะ
ทำไมไม่ขอเงินตั้งแต่ที่แรกเลยขอเขาไปเลย
โยผู้หญิงนะคะยูทูบเบอร์โยผู้หญิง
นะฮะขอไปเลยนะครับ ขายบ้านแล้วขออยู่บ้านเขาอีก เขาซื้อแล้วนะบ้านมันอ่ะ
เออ
ไอคนที่อยู่ต่างประเทศซื้อ
ค่ะ
นะซื้อในราคาเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่ามันขายให้เขาแล้ว
เออ
แล้วมันบอกว่ามันจะกลับบ้าน
อืม
มันขออยู่ต่อได้ไหมขออยู่บ้านมันก็เขาก็ให้อยู่เขาก็ดีเขาก็ให้อยู่
เขาก็ใจดีเนาะ
นะ เขาให้อยู่ได้ตั้งนาน
ใจดีมากเลย ค่ะ
หลายเดือนเหมือนกันนะ
หลายเดือนนะ
อ๋ออยู่ได้เป็น
ขายบ้านแล้วขออยู่บ้านต่อเคยมีไหมล่ะ
แม่ดาไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ย
ไม่เคย <chuckles>
ไม่รู้เลยใช่ไหม
เออก็เห็นเขาอยู่ก็คิดว่าเป็นบ้านของเขาไง
ตอนแรก ไม่เขาขายแล้วเขาซื้อมาเขาอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วเขาขายต่อเลย
อ๋อ
ก็เห็นบอกว่าจะได้ยินข่าวอยู่ว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้าน
ค่ะ อยู่ได้แป๊บเดียว
นั่นแหละ อยู่ได้แป๊บเดียวเขาก็ กลับ ขายต่อ
อ๋อนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
ค่ะ
นะฮะขายต่อ
ลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
นั่นแหละอันนี้เขาเรียกว่าโคตรขอทานเลยนะ
ค่ะดีมากๆเลยนะคะอ๋อ พูดถึงค่ะยูทูบเบอร์โยผู้หญิงนะคะขอบคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะว่าคนอื่นนะกรุณามองตัวเองให้ดีๆนะที่ตัวเองมา